เป็นไงบ้างครับ
ค่ะ วันนี้ก็มาร่วมงานกับทาง Uniqlo อีกแล้วค่ะกับคอลเลกชันนี้ค่ะ
ครับ เออ
Uniqlo C ค่ะ
ครับเป็นไงมี item ไหนเป็นพิเศษหรือยังไงลองแนะนำหน่อยครับ
มี item หนึ่งที่หนูแบบว่า touch ใจมากตรงที่มันเป็นกางเกงขาสั้นด้วย ใส่สบายด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือมันเป็นผ้าที่แห้งไวมากค่ะ
อืม
ที่หนูพูดไปบนเวทีคือหนูเผลอกินน้ำและน้ำมันหยดลงกางเกงนิดนึงแต่แค่ประมาณนี้ค่ะ
ฮะ
แล้วมันก็แห้งไวมาก ตอนแรกหนูก็ใจหายวาบเลยค่ะ
เออ
กลัวลูกค้าว่า แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาไม่รู้ค่ะ
เออ
แต่รู้ตอนหนูพูดบนเวทีนั่นแหละค่ะ
<laughs> เออมันมันมี item ไหนที่เราเล็งๆไว้แบบหรืออยากได้หรืออะไรเป็นพิเศษไหมลองดูแล้วแบบช้อปปิ้ง
มีค่ะ มีเป็นรองเท้าแตะรัดส้นสำหรับผู้หญิงหนูรู้สึกว่าหนูมีรองเท้าแตะไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นเลยคิดว่าแบบเป็น
อืม
item ที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะกด fav เอาไว้แล้วก็รอกดซื้อทางออนไลน์ค่ะ
ครับปกติแล้วแบบ Uniqlo มันเลือกใส่ง่ายหรือยังไงบ้างตอบโจทย์ชีวิตยังไงบ้าง
ตอบโจทย์มากค่ะ ด้วยความที่เป็น Uniqlo เนาะเขาแบบว่าเน้นการใช้ชีวิตให้มันแบบใช้ชีวิตอยู่ในประจำวันของเราได้จริงๆ แล้วก็สามารถเอาให้มันเป็นทางการหรือว่าจะเป็นสไตล์ casual เราไปสังสรรค์กับเพื่อนหรือไปธุระกับเพื่อนก็สามารถใส่ตัวเดียวได้เลยค่ะ
ครับผมอะฝากคอลเลกชันดีๆแบบนี้ด้วยครับ
ค่ะขอฝากทาง Uniqlo ด้วยนะคะทุกคนก็หวังว่าจะได้มีโอกาสร่วมงานกับทาง Uniqlo อีกค่ะ อุดหนุนกันเยอะๆค่ะ
ได้เลย ได้เลยครับอะอาล่าสุดล่าสุดหลายคนฮือฮากับที่ปล่อยปล่อยเปิดตัวโปสเตอร์อะไรกันไปเซียนหมวย
อ๋อ <laughs> ค่ะ
อาเป็นยังไงบ้างไหนเล่าให้ฟังซิ
ก็เพิ่งเปิดตัวไปค่ะ จริงๆ อยู่บนเวทีเมื่อกี้ก็มีนัดลงงาน ลงโปสเตอร์ภาพแรกกุภาพแรกอันที่หนึ่งของภาพยนตร์เรื่องนี้ไปค่ะ เรื่อง The Stone ค่ะ พระแท้คนเก๋
เออ
ค่ะ ก็ตื่นเต้นค่ะ เป็นอะไรใหม่ๆที่เราก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้ทำเหมือนกัน แล้วก็ทางแฟนคลับทุกคนก็น่าจะฮือฮากันอยู่พอสมควรยังไม่ได้กลับไปเช็ค feedback เลยค่ะ
อืมพี่อารักษ์กำกับด้วย
ใช่ค่ะ พี่เป้อารักษ์เป็นคนกำกับ
เป็นยังไงบ้างอายร่วมงานกับ
สนุกมากค่ะ พี่เป้พี่เป้เป็นคนที่ชิลไหมก็ไม่ได้ชิลมากขนาดนั้น <laughs> คือเป็นการกำกับเรื่องแรกของพี่เขาแล้วก็พี่เขาเป็นนักแสดงมาก่อนเนาะเขาก็จะรู้ว่าอยากได้อะไรบ้างเขาเป็นคนที่มีภาพในหัวอยู่แล้ว
เออ อืม
แล้วก็ให้เราแบบไปทำกันบ้านมาเวิร์กช็อปแล้วก็ทำงานกันอย่างหนักหน่วงค่ะ
เออดุไหมพี่พี่เป้ดุไหม
ไม่ดุค่ะไม่ดุไม่ดุไม่ดุ
เออ ถือว่าใจดี
ใจดีมากค่ะ
หนักห่วงของเราคือยังไง
เขาจะไม่ให้ผ่านถ้าเรายังทำไม่ได้
โอ้เนี่ยแหละเรียกเรียกดุอะ
อ๋อเรียกเรียกดุคือคือเขาคือเขาไม่ได้ดูแบบ
เคี่ยวเคี่ยวเออ
ต้องทำให้ได้ แต่เขาจะแค่แบบ หมวยครับ ผมว่าอีกนิดนึง อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ละเอียดอย่างนี้เหรอใช่ไหมเออ
ละเอียดค่ะละเอียดใช่ใช่
ประสบการณ์การเดินดูพระเป็นยังไงมีไหมแบบ
ประสบการณ์เยอะค่ะ
ไม่ <chuckles>
เฮ้ย นี่เราพูดออกมาอย่างนี้ได้เลยเหรอเนี่ย
ก็คือเรามาเล่นเรื่องนี้ประสบการณ์เราก็เลยเยอะเลยใช่ไหม
เออเซียนพระไงอ่ะเราไปเราขึ้นเข้าขั้นเซียนพระได้หรือยังอ่ะ
คือ อุ้ยก่อนหน้านี้ที่แบบหนูหนูให้สัมภาษณ์กับพี่แหละมั้งหรือเปล่าที่เวิร์คพอยท์ที่ที่แบบว่าที่พี่ถามว่าแบบดูพระเป็นไหมแล้วหนูตอบไปว่าดูเป็นเอาจริงๆดูเป็นสำหรับหนูนี่คือหมายถึงว่าแค่มองกล้องแล้วแบบดูเป็นไหมแบบเห็นไหมว่า
ใช่ ฉันเอง เออ อ๋อ
มันมองเห็นไหมเพราะว่าจริงๆตอนแรกวันแรกที่หนูไปเรียนเลยค่ะไปเวิร์กช็อปเลยคือหนูมองอะไรไม่เห็นเลย
เออ อ๋อ
ใช่คือการส่องส่องกล้องพระมันแบบไม่ใช่แค่ว่าส่องแล้วจะมองเห็นเลยมันต้องหาจังหวะหาจุดที่แบบมันจะต้องมองเห็นจริงๆหนูก็ถือว่านี่แหละหนูดูเป็นแล้ว
อ๋อ ดูเป็น
เราแยกมวลสารเป็นหรือยัง
โอ้โห
วันนี้
ก็อาจจะมีทำมาจากดินบ้างอะไร
เออเออเออ
เอ
บ้าง
มาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ
ไม่ก็คือหนูคิดว่าจะดูเป็นว่าจริงแท้หรือเก๊อะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ที่ประสบการณ์มากกว่าว่าเราได้เคยจับของแท้เนี่ยเยอะมากขนาดไหนเราเคยส่องของแท้มากขนาดไหน
อ่า เออ
มันมันหนูไม่แน่ใจว่ามันจะแบบเห็นได้ชัดขนาดไหนแต่สำหรับส่วนตัวหนูหนูคิดว่ามันต้องดูแหละว่าเห็นอันเนี้ยเฮ้ยอันนี้เราเคยเห็นมันเป็นของแท้อะไรอย่างงี้มากกว่า
เออต้องลง
อุ้ย
เฮ้ย
ลงพื้นที่เองเลยไหมอ้าย
เป็นไงเป็นไงเออ
เนี่ย
เนี่ย
<laughs>
มาแล้วนี่ไง ต้องลงพื้นที่เลยไหมแบบว่าไปตามสถานที่
ค่ะ ใช่ค่ะ หนูก็ไปเวิร์กช็อปที่พันทิปค่ะ
อ่า
ไปไปหลายไปหลายวันอยู่
เอออย่างพี่เป้เวลาเขาไปเขาจะได้พากลับมาเราได้บ้างไหม
<laughs> หนูไม่ได้ แต่ว่าเคยเคยมีแบบว่าแบบมามาแนะนำอะไรอย่างนี้
เออเออ
แต่ว่ายังยังยังไม่ทันได้เข้าค่ะ
อ่าแล้วปกติเราเป็นสายมูไหม
จาก
จริงๆหนูสายมูมาก
เออ
หนูสายมูมากค่ะ
ก็คือไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ใช่ใช่ค่ะ ก็ไปวัดไปไหว้พระทำบุญทั่วไปค่ะ
อืม
แล้วเป็นคนสะสมพระไหมคะ
สะสมพระและพี่ฮอปด้วย
<laughs>
<laughs> สะสมพระไหม จริงๆไม่เลยค่ะใช่ไม่เคยไม่เคยแบบเข้าวงการเกี่ยวกับพระเครื่องมาก่อนเลยค่ะมีครั้งนี้เนี่ยแหละที่ได้มากรุหนึ่งจากพี่เอ็มหัดเทพค่ะ
เออ อืม อ่
อ่
เหมือนไปเวิร์กช็
า
า
อปกับพี่เขามาด้วยแล้วพี่เขาก็แบบให้พระมาอ่ะเอาไปส่องเล่นๆ
เออ
อืมจากจากการลงพื้นที่วันนั้นหมายถึงว่าแบบวงการพระมันลึกล้ำขนาดไหนแบบคนเยอะหรือเป็นไงบ้างลองเล่าให้ฟัง
คนเยอะมาก
เอ อ
คนเยอะมากๆ แล้วก็แบบหนูไม่เคยคิดว่าตัวเองที่เดินห้างทั่วไปอะค่ะแล้วเดินผ่านคนคนหนึ่งอะกลายเป็นว่าทุกวันเนี้ยหนูจะมองแล้วว่าแบบเขาห้อยอะไรอะ
เออเออเออ อ่า
คือถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้ว่าเขาห้อยพระองค์ไหนแต่ว่าอย่างน้อยหนูจะรู้ว่าอุ๊ยห้อยพระนี่นาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เรียกว่าตอนที่เราแบบว่าเข้าคอร์สเรียนแบบดูพระอย่างเงี้ยยากไหมคะสำหรับอ๊ะอาย
ยากไหมก็ ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นมั้งคะเหมือนเราแค่ไปทำความเข้าใจแล้วก็พี่เขาอยากให้เราคุ้นเคยคุ้นชินกับสังคมเกี่ยวกับพระเครื่องมากกว่าว่าเซียนเขาใช้ชีวิตยังไงพูดคุยยังไงส่วนใหญ่จะไม่ได้เน้นเรื่องการมองพระอย่างเดียวค่ะจะเน้นเรื่องแบบว่าวิธีการพูดหรือสายตาเขา
เรา Amazing ไหมเราได้เราได้เข้าไปในจุดนั้น
Amazing ค่ะ
Amazing เลย
เพราะว่า เราเราก็จะได้เจอเซียนพระหลากหลายรูปแบบ เราก็จะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ว่าอ๋อเซียนพระคนนี้เขาเป็นอย่างนี้นะแล้วเราก็จะเอาคนเนี้ยไป relate กับตัวละครตัวหนึ่งในหนังเรื่องนี้ค่ะว่าอ๋อเขาต้องแบบอะไร
อืม
feel feel นี้แน่เลย
เป็นแล้ว feedback เป็นยังไงบ้างแบบแฟนๆมาทักเราเซียนหมวยเซียนหมวยแบบเยอะไหมหรือว่า
จริงๆแฟนคลับหนูจะมีอยู่สองกลุ่ม
อืม
ใหญ่ๆค่ะจะเป็นคนที่ทักหนูว่าเซียนหมวยจริงๆกับอีกคนนึงเรียกหนูว่าซอ
ซอ
เออ
<laughs> คือลุกลุกแล้วมันลุกแล้วมันเป็นอย่างนี้เหรอลุกแล้วมันได้อย่างนี้เหรอ
ชอบไหนคะ
คือตอนที่
อะไรดูมีตังค์กว่ากัน
ตอนตอนที่ปล่อยตอนที่ปล่อยรูปออกมาครั้งแรกเลยมั้งคะแบบเป็น feel spoil
เออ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 
เขาเขายังไม่รู้ว่าหนูเป็นเซียน
เออ
เขาก็เลยเรียกหนูว่าซอด้วยการแต่งตัว
แล้วเราอยากเป็นเซียนหรือเป็นซอ
เป็นเซียนดีกว่า
นี่
เป็นขนาดไหนแล้วตอนนี้
อาจจะซ้อดูรวยนะ
ดูรวยนะ
ก็เป็นเซียนก็รวยได้
เออ
หลายคนก็บอกว่าเซียนพระ
ชีวิตจริงอยากลงทุนไหมอยากลงทุนซื้อพระบ้าง
อะไรนะคะ
แบบว่าเก็บ
ไหม
ลงทุน
สะสมพระเลยไหม
เออเก็บสะสมอะไรอย่างเงี้ยเริ่มสนใจยัง
สะสมไปเลย
พ่อหนู <laughs> พ่อหนูแบบเริ่มเริ่มหาหากล้องหาพระเก่าๆที่บ้านมาส่องดูค่ะ
อุ้ย เออ เผื่อเผื่อจะมาให้พี่เขาไอ้นี่
นี่แหละผมว่าจะเป็นหลัก
ใช่เผื่อพ่อบอกว่าแบบ เฮ้ยเนี่ย ไปกองวันไหนอ่ะเจอพี่บอยไหมบอยท่าพระจันทร์เนี่ยนะ
เออ
เนี่ยเดี๋ยวเอาพระไปเผื่อเผื่อได้นะ
อันนี้เรา เผื่อในบ้านจะมีหลักแบบแปดหลักเก้าหลักเนาะ
เผื่อเผื่อดีเผื่อดี ใช่เผื่อจะแบบมาเป็นแบบสิบล้านเลยอ่ะ
เราคิดไหมไหมว่ารอบหน้าถ้าแฟนๆมาเจอเราภาพยนตร์ออกนี้เขาจะเอาพามาให้
เขาเอาพระมาให้
เออมาให้มาเอามา
แทน <laughs> เปลี่ยนจากของ
เป็นพระ
ก็ถ้าเป็นพระแท้ก็เอามาได้ แต่ถ้าเกก็
ขออนุญาตรับใคร
เดี๋ยวเราดูเลยเอาเอาส่งตรงนั้น
เอ๊ะ
เอาเตรียมต้องเตรียมกล้องไว้กี่ตัวนะ
เลย
โอ๊ย
ไว้เลย
เผื่อแบบแฟนคลับยื่นมาพี่อาคะ
ส่งก่อน
เออ
ดูพระให้หนูหน่อย
นี่เอาต้องพกกล้องไปเลย
พกกล้องเก็บไว้เฮ้ยมิติใหม่ไปเปล่า
เอามาให้เราเอามาให้เราเจิมเอามาให้เราเจิมแฟนคลับเอามาให้เราเจิมให้อะไรอย่างเงี้ย
ให้เราโอ้โหให้หนูเจิมเลยเหรอคะ
เออ
ใช่
เอ้ย
มาเจิม
เอาเรื่องเหมือนกันนะคะเนี่ย
ตอนนี้มีหรือยังคะ
ตอนนี้มีมีพระ
หาหรือยัง
มีพระที่เล็งไว้ไหมคะ
อ๋อที่ที่กล่าวว่าแบบอยากจะศึกษาใช่ไหมคะจริงๆมีหลวงพ่อเกษมค่ะเพราะว่าพี่ไดอาน่าเป็นเซียนเซียนพระเหมือนกันเซียนพระผู้หญิงเขาแบบว่าเขาแอบเขาเขาเป็นเรียกว่าเป็นคุณครูของหนูที่
นี่
สอนหนูดูพระด้วยแล้วก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับเซียนพระผู้หญิงให้หนูฟังก็จะมีก็ก็จะรู้จักกับพี่ไดอาน่าเนี่ยแหละค่ะพี่ไดอาน่าริสที่แบบว่าเรา คุ้นเคยกัน ใช่ก็พี่เขาก็ ทำไมไม่ลองศึกษาหลวงพ่อเกษมดูล่ะคุยกับพี่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวราคาขึ้นแล้วนะ
อะไรเหรอคะ
พอบอกเงี้ยเดี๋ยวพอบอกอย่างนี้หลวงพ่อก็เสียราคาขึ้นแล้วนะ
บ้า เขาอาจจะไม่ได้ดูสัมภาษณ์นี้ก็ได้
อ่ะโอเคอ่ะไปเรื่อง
โอเคนะคะ
มาอีกเรื่องหนึ่งค่ะพี่อ๊ะอาย
ไปอีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
มันจะเป็น ไวรัลชุด bodysuit แฟนแคมอ่า
อ๋อค่ะ
พี่กระเทยบอกว่าสะพรึงมากไม่เห็นหรือยัง
จริงเหรอคะ จริงแต่หนูหนูไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่ามีหลายคนพูดกับหนูอยู่ว่าแบบ
เออ
mass มาก mass มากชุด
เออ
ชีเสิร์ฟมากเขาบอก
ขาวอะไรอย่างเงี้ย
teaser teaser มันว้าวแรง
แต่แต่หนูหนูหนูก็เห็นในทวิตอยู่บ้างค่ะใช่หนูก็ตามรีแต่ว่าไม่รู้ไม่รู้ว่าแบบไปไกลถึงไหนบ้าง
อืม
รู้แค่ว่ามีเพื่อนมอต้นทักมาว่าแบบ
โอ้
โอ้โห
เพื่อนบอกต้นเลยเหรอ
ใช่เพื่อนมอต้นทักมาเลยแบบไม่ไม่ได้คุยกันนานมากเพื่อนทักมาว่าแบบเอาอีชุดขาวเนี้ยไปเผาทีขึ้นฟีดเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อเห็นจนเบื่อแล้วเหรอคะ
แบบ เหมือนเหมือนเพื่อนไม่อยากมองแล้วอะไรค่ะ
ไม่ มันเต็ม feed ใช่ไหมฮะ
คนที่ผ่านไปผ่านมาก็ตกคนนอกด้อมเข้ามาได้เยอะเหมือนกันค่ะชุดขาว
อุ้ย
แล้วก็ชื่นชมว่าสวยมากในการดึงแฟนคลับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs>
แต่ว่าการที่มีแฟนแคมอะค่ะมันจะต้องมีการ boost energy ก่อนที่จะขึ้นเวทีเพราะว่ามันเห็นทุกมุมมองเลยมันจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับพี่อา
เออ
เออ
หนูว่าวันนั้นอาจจะเป็นความโชคดี
อืม
ที่เล่นในห้าง
อ่า
ก็เลยไม่ร้อนค่ะ
เออ
ก็เลยแบบว่าหน้ายังแบบไม่ค่อยอ่อมยังไม่ค่อยมีเหงื่อยังไม่เป็นถังหูลู่สักเท่าไหร่
อาหูลู่ด้วยเออ
ใช่คือคือถ้าสมคือจริงๆหนูหนูว่าหนูทำตัวเหมือนเดิมทุก stage เนี่ยแหละค่ะในทุกเวทีที่แบบที่ไปไม่ว่าจะอยู่ในห้างหรือว่าอยู่นอกห้างงานคอนเสิร์ตทั่วไปหนูก็พยายาม
อืม
boost energy ให้เหมือนเดิมแล้วก็พร้อมเจอแฟนคลับทุกคนที่อยู่หน้างานค่ะแต่ว่าวันนั้นน่าจะแบบโชคดีตรงที่แบบ เฮ้ยด้วยสีชุดอะไรด้วยอาจจะเหมาะกับ personal color
เออ เออ
<laughs> ไม่รู้พูดไปเรื่อยค่ะ
<laughs> การที่
อะไรนะคะ
พรบห้ามโตใช้ไม่ได้แล้วตอนนี้
พรบห้ามโตเหรอคะ ขอขอแอบแงมแงมฉีกนิดนึง
เออ
จะยี่สิบแล้ว
เออ
เออ ขออนุญาตโตหน่อยเนาะขออนุญาต
ขอขอขอ
ขอขอนิดนึง
ขอเป็นสาวแล้วอะไรอย่างนี้ไหมคะ
เออ ไม่รู้เหมือนกันค่ะปล่อยให้เป็นไปตามอายุแล้วกัน
เออแต่ว่าในแง่หนึ่งคือการที่เห็นทุกมุมมองค่ะมันก็ต้องมีการ save
<laughs> ค่ะ
อ่า ต้อง save ตัวเองยังไงบ้างค่ะ
ใช่ เอาจริงๆชุดนั้นหนูใส่เกาะอกอยู่
อ่า
อ่า
เออแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันดูเซ็กซี่ได้ขนาดนั้นอาจจะเป็นอาจจะเป็นที่
inner
inner เราหรือ
inner
เอ
เปล่า
ใช่อาจจะเป็นที่
อ
inner ด้วยเพลงด้วยอะไรด้วยท่าเต้นด้วยค่ะ
อืม อืมแต่ทุกครั้งก็จะมีการ save ทุกครั้งเลยใช่ไหมคะทั้งทั้งทั้งร่างกายเลย
ใช่ ใช่ค่ะพี่ทีมงานก็ถ้าที่เห็นอยู่ข้างๆเวทีจะยืนอย่างนี้
อ๋อ เล็งไว้เลย
สอดส่องเจ็ดคนใคร ใครอะไรหลุด
เออ
เออ
ไม่ไม่ดับเฮ้ยอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อ ฉะนั้นแล้ว
แบบ
ช่วยดูแล
ใช่ค่ะพี่ๆ
อืม
ก็แสดง
คอยดูแลตลอดค่ะ
แสดงว่า fitting เราก็ต้องมีการเช็คอยู่แล้วว่าแบบมันจะโป๊ะ
ใช่ค่ะหรือว่าถ้ายืนอยู่บนเวทีค่ะเพื่อนๆกันเองก็ช่วยกันเช็คเหมือนกันแบบว่าแกหน้าเยิ้ม <laughs> แบบ
อ๋อเช็คหน้างาน
<laughs> กันเองเลย
ตรงตรงตรงไหล่ผมฝั่งซ้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เออแต่ยังไงก็ยินดีรับคนนอกด้อมเข้ามาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ค่ะยินดีค่ะดีใจที่ได้เจอค่ะ
เออเมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่าจะยี่สิบแล้วเรา
โอเค
<laughs> ครับ
เราตั้งเป้ายังไงบ้างยี่สิบอยากทำอะไรเลยเป็นสิ่งแรก
สิ่งแรก ยี่สิบเหรอคะ
เออ
เออ
กูเจอหัวเรา
หนู
เอาคิดไม่ออก
คิดไม่ออก เออยิงธนูแล้วกันค่ะ
เราก็ต้องซ้อมเนาะต้องซ้อม
<laughs> เก๋
ยิงธนูให้เก่งฉีกไปเลย
หรือเปล่า หรือว่าเราเราต้องซ้อมเพื่อแข่งขันกีฬาหรือเปล่า
อ๋อ จริงๆโอลิมป๊อปก็มีการแข่งกีฬา
นี่เป็นไงเออมาโอลิมป๊อปด้วย
แต่ แต่ไม่มียิงธนู
เอา
อยากอยากยิงเฉยๆ
เออแต่กีฬาอื่นเราก็ต้องซ้อมเนาะ
ค่ะ กีฬาอื่นก็จะพยายามค่ะ ถึงแม้ว่าจะทำอะไรไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ดวงไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เวลาอยู่ใน โฟร์ อีฟ Challenge หนูก็จะเป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่เคยชนะเลย
เออ
มันมีคนทำแรงอยู่ค่ะ ทีมสีฟ้าเป็นแบบเป็นชื่อคนนี้ แล้วก็ประสบการณ์การชนะเท่ากับศูนย์อะไรเงี้ย แล้วแบบศูนย์หลายคนมาก
อ่าเราเน้นเข้าร่วมเนาะ
เน้นเข้าร่วมเรามาเอาความบันเทิงแล้วกันค่ะ
เออหรือว่าเอามีม
เอาตำนาน
ครั้งนี้ห้อยพระไปแข่ง
จะมีดวง
พระสมเด็จ
พระสมเด็จ
อาจจะแบบคุ้มครองหนู
เออ
เดี๋ยวหนูต้องไปขอพี่เป้ละ อุ้ย คุ้มครองคนในสี
อยู่สีอะไรอ่ะอยู่สีอะไรอยู่สีอะไรเราอยู่สีอะไร
หนูอยู่สีน้ำเงินค่ะ Blue Devil
ไว้ใจได้ไหมลูกทีมเราแบบทีมเราไว้ใจได้ไหมแต่ละคนเป็นไง
พี่พี่หนูหนูไว้ใจพี่พี่อยู่แล้วแต่พี่พี่ไม่ไว้ใจหนู
ไม่
หัวหน้าทีมเราว่ายังไงบ้างคะ
หัวหน้าทีมพี่นนทนนท์ค่ะ หนูมีการแซวกันเกิดขึ้นในทวิตใน X พี่
เออไหน
<laughs> หนูหนูบอกไปว่าแบบแค่ visual หัวหน้าทีมหัวหน้าสีอ่ะ ก็ชนะเราป้า
เออ เออ
ใช่พี่นนท์เขาก็แบบมาใส่มีมพระตอบ บอกว่าน้องอย่าพูดอย่างนั้นมันฮอปค่ะ พี่แรงมาก แต่ก็เป็นไปได้นะคะ มีสีน้ำเงินที่พูดเยอะๆ ก็พี่กิตตินเพอร์เซส พี่มังแบม
เออ
มีใครอีกอ่ะ พี่นินจา เอ้ย หนูพูดเยอะเหรอ
อ๊ะอายด้วยหนึ่งแม่
มีแต่ตัวแรงทั้งนั้นเลย
อ่ะ
วาง
เนี่ย
วางอืม
หนูพูดด้วยก็ได้
<laughs> มีมีวางพงวางแผนอะไรกันบ้างหรือยังฮะแบบปรึกษา strategy กัน
ค่ะ เฮ้ย เราบอกไม่ได้เผื่อทีม
เอ้ยเอ้ย
Orange Monster เขาแบบกำลังดูคลิปนี้อยู่ เขาจะรู้เขาจะรู้กลยุทธ์ของเรา
เออ เออ
ไม่ได้ไม่ได้
แสดง
เออ
แสดงว่ากลยุทธ์เราเยอะ
กลยุทธ์หนูเยอะ แน่นอนนั่งแบบจับเข่ารวมตัวคุยกันแล้วเรียบร้อย
เออ
อ๋อแสดงว่ามีการประชุมสี
อะไรนะคะ
ประชุมประชุมทีมเรียบร้อย
ประชุมทีมค่ะอย่างนี้นะ
เออ The winner แน่นอนใช่ไหมคะ
เออ
The winner ค่ะ Winner winner chicken dinner
โอเค
เอาไว้ค่ะอ่าขอกล้องนี้หน่อยลูก
ไม่เน้น winner แต่เน้น
เยอะมาทางนี้นิดนึงครับโอเคนะหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามนะอีกรูปหนึ่งนะหนึ่งสองสามครับ
เดี๋ยว
อะไรก็พี่นะหนึ่ง